ลองถามหลวงตาลองถาม ถามดูเลย เอาแล้ว อืมเดี๋ยวค่อยกินเนาะ เดี๋ยวหลวงตามาให้กินแล้วหิวกันแล้วเนี่ย หมูมันคุ้น เนี่ยช่วงนี้เขาดักไว้หมดเลย เพื่อ ให้หมูมาติดกับ เพราะชาวบ้านแถวนี้เขาก็จะรู้ว่า เป็นหมูประมาณนั้นเพราะว่าจะมีร่องรอยของ สัตว์ใหญ่เนี่ยพยายามดิ้นดิ้นรนให้ให้หลุดจากบ่วง ก็จะมีรอยรอยเท้านี่เยอะมาก แล้วก็จะมีร่องรอยการตัดไม้ มีร่องรอย ไม้เนี่ยไม้ใหญ่สำหรับใช้ทำร้ายเนี่ย เอ่อก็จะมีรอยเลือดอยู่แต่ตอนนี้มันฝนตกไปละมันก็จะเลือด จะจางหายไป
ตอนที่พระอาจารย์มาพบเห็นกองเลือดน่ะมันมันอยู่ตรงไหนครับพระอาจารย์ตรง
อยู่บริเวณแถวเนี้ย แถวเนี้ย
แต่ตอนนี้ฝนมันตกเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมองไม่เห็น
เพราะหมูตัวใหญ่มากประมาณ ร้อยห้าสิบโลน่าจะได้
อืม
อืมการที่ติดติดกับปุ๊บเนี่ย มันก็จะต้องดิ้นแน่นอน
ครับ ลิงที่ที่ใช้สำหรับเป็นดักแล้วสำหรับดักหมูใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่สำหรับดักหมูเลยเนี่ยเป็นเนี่ยเขาทำทำเป็นบ่วง
อืม
เป็นบ่วงแบบเนี้ยแล้วเขาก็จากลักษณะแล้วเนี่ยเขาน่าจะชำนาญพอสมควรเกี่ยวกับการดักสัตว์
อืม อืม
เนี่ยมีการทำแล้วทำอะไรคัน คือถ้าถ้าเวลาสัตว์ติดเนี่ยมันก็จะดีดดีดขึ้นแล้วเชือกเนี่ยก็จะถ้าไม่ผูกคอก็จะผูกขา
อืม
แล้วเขาอันนี้เขาก็จะผูกกับต้นไม้ใหญ่ไว้เนี่ย เพื่อไม่ให้
อืม
ไม่ให้สัตว์เนี่ยไม่ให้หมูเนี่ย มันหลุดได้
บอกว่ามีแม่หมูของวัดที่พระอาจารย์เลี้ยงไว้เนี่ย มันหายไปนี่ มันคิดว่ามันเกิดจากอะไรครับพระอาจารย์
อืม คิดว่าน่าจะไปติดกับดักสัตว์ ที่น่าจะมีโยมเนี่ย มาดักเอาไว้อยู่บริเวณตีนเขา ของตำบลของไม้แก้วเนี่ยของของไม้แก้วเรา เนื่องจากว่าอาตมาเนี่ยได้ เดินสำรวจดูบริเวณ รอบเขารอบวัดเนี่ยไปพบกับดักสัตว์ ที่เขา ดักไว้อยู่นะ เพราะว่าปกติหมูเนี่ยจะคุ้น ถึงเวลาตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะเดินออกมาเพื่อที่จะมากินข้าวกินอาหาร แต่วันนั้นปรากฏว่าไม่เจอนะ แม่หมูเนี่ยไม่ออกมา ก็เลยอาตมาก็เลยบอกว่าให้พระลูกวัดเนี่ยลองไปหาดูหมูก็เดินเลาะๆรอบไปดูก็ไปเจอกับดักสัตว์แล้วก็ไปเจอลักษณะคล้าย กับ มีการทุบหรือตี สัตว์ขนาดใหญ่ซึ่งมีกองเลือดแล้วก็มี การตัดไม้แล้วก็มีการทำหญ้าให้ราบลงนะ อยู่บริเวณตีนเขาห่างจากกุฏิพระประมาณร้อยเมตร ซึ่งก็ไม่ได้ไกลมากนัก ตัวอาตมาเองก็ไม่ได้ปักใจว่าผู้ใดเป็น ผู้มาทำนะแต่ ก็เห็นกับดักสัตว์แล้วก็เห็นร่องรอย ร่องรอยของการดักนะแล้วการทำร้ายสัตว์ ตัวอาตมาเองก็ไม่ได้ติดใจอะไร กับ แม่พันธุ์หมูหรือว่าผู้ที่มาดัก นะ ก็เอาโหสิกรรมให้กับเขาก็ถือว่า เขาอาจจะมีกรรมร่วมกันเขาอาจจะเคยทำกรรมร่วมกันมาเขาจึงตามมา ชดใช้กรรมในชาตินี้นะ แต่ก็อยากจะบอกว่า สัตว์ทุกตัวเขารักชีวิตของเขาหมูที่อาตมาเลี้ยงไว้นี่ก็เพื่ออนุรักษ์ เอาไว้ให้ญาติโยมหรือว่าให้ชาวบ้านเนี่ยนะ เขาได้รู้ได้เห็นว่า เขาไม้แก้วของเราก็มีสัตว์ป่ามีหมูป่า มีไก่ป่า และมีกระรอก มีสัตว์สงวนหลายๆอย่าง อนุรักษ์เอาไว้ให้ลูกหลานได้ดู นะ ก็ไม่อยากจะให้มาทำร้าย